สวัสดีค่ะน้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ ห้าสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกให้หาผลลัพธ์ของโจทย์ข้อนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้น้องปริมจะ นำหนึ่งส่วนนะคะ รูทห้านะคะ บวกกับรูทสี่ แล้วก็ไปคูณกับ รูทห้า ลบรูทสี่ ส่วนรูทห้าลบรูทสี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ อีกวงเล็บหนึ่งนะคะ น้องปริมก็จะให้เป็น หนึ่งส่วนรูทหก บวกกับรูทห้านะคะ แล้วก็ไปคูณกับ รูทหกลบรูทห้านะคะ ส่วน รูทหกลบรูทห้านะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง อันสุดท้ายนะคะก็คือหนึ่งส่วน รูทหนึ่งร้อยนะคะ บวกกับ รูทเก้าสิบเก้านะคะ แล้วก็ไปคูณกับ รูท หนึ่งร้อย ลบกับรูท เก้าสิบเก้า ส่วน รูทหนึ่งร้อยนะคะ ลบกับรูทเก้าสิบเก้า เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น น้องปริมจะแปลงข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็คือ รูทห้า ลบกับ รูทสี่ แล้วก็ส่วน ตรงนี้นะคะก็คือรูท ห้า ยกกำลังสองนะคะ ลบกับ รูทสี่ ยกกำลังสองนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อรูทเจอกำลังสองนะคะ รูทจะหายไป เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ห้านะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือเป็นสี่นะคะ ต่อไปนะคะ วงเล็บที่สองก็คือ รูทหกลบกับรูทห้านะคะ แล้วก็ส่วนรูทหกยกกำลังสองนะคะ ลบกับรูทห้ายกกำลังสอง ตรงนี้รูทก็จะหายไปก็จะเหลือหก ตรงนี้ก็จะเหลือห้านะคะ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็จะเหลือเป็นรูทหนึ่งร้อยลบกับรูทเก้าสิบเก้าส่วนด้วยรูทหนึ่งร้อยยกกำลังสองลบกับรูทเก้าสิบเก้ายกกำลังสองนะคะ ตรงนี้รูทหายไปก็จะเหลือเป็นหนึ่งร้อยนะคะ ตรงนี้รูทก็จะหายไปก็จะเหลือเป็นเก้าสิบเก้านะคะ น้องปริมก็จะแปลงให้ข้างล่างนะคะก็คือ ตรงนี้นะคะห้าลบสี่ก็จะเหลือหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อนำเรานำรูทห้าลบรูทสี่นะคะ แล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งมันก็จะมีค่าเป็นรูทห้าลบรูทสี่นะคะ เพราะฉะนั้นน้องปริมก็จะเขียนเป็นรูทห้าลบรูทสี่เลยนะคะ แล้วก็บวกกับตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือรูทหกลบรูทห้าบวกไปเรื่อยๆจนถึงรูทหนึ่งร้อยนะคะ ลบกับรูทเก้าสิบเก้าหลังจากนั้นนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ารูทรูทห้าตรงนี้นะคะ เมื่อเมื่อนำไปลดลบกับรูทรูทห้านะคะ เราก็จะหักล้างกันเป็นศูนย์แล้วก็เมื่อเรานำรูทหกนะคะ ไปลบกับรูทหกที่ข้างในตรงนี้นะคะ ที่น้องปริมไม่ได้เขียนนะคะ มันก็จะหักล้างกันเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้างในตรงนี้นะคะ ที่น้องปริมไม่ได้เขียนนะคะ มันก็จะหักล้างกันเป็นศูนย์หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมีรูทเก้าสิบเก้าไปลบกับรูทเก้าสิบเก้าก็จะหักล้างกันเป็นศูนย์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเหลือเป็นรูทสี่กับลบรูทสี่กับรูทหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็จะมาเขียนได้เป็นลบรูทสี่บวกกับรูทหนึ่งร้อยนะคะ ซึ่งลบรูทสี่บวกกับลบลบหนึ่งร้อยนะคะ รูทหนึ่งร้อยก็จะได้เป็นน้องปริมก็จะนำรูทออกนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือเป็นลบสองบวกกับสิบนะคะ ก็จะได้เป็นแปดนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราอย่าลืมว่าจากโจทย์นะคะเขามียกกำลังสองด้วย เพราะฉะนั้นน้องปริมขอใส่ยกกำลังสองด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแปดยกกำลังสองก็จะได้เท่ากับ หกสิบสี่ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็จะตอบ หกสิบสี่ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย